ข้าวเจ้า ออกมาเลย เจ้ายายตีนะ โอ้ย ไม่ขุดไม่ขุดไม่ขุดลูกเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มาสิเอาไม้มาสิ ยายบอกอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด เจ้าเจ้าถอยถอยเลย เจ้าถอย เจ้าอย่า ข้าวเจ้า อืม อืมกูต้องแทนที่มึง เหนียวเหนียวเหนียว ขายิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่ลูกอย่าไปขุดอย่าไปขุดสกปรกออกมาเลย ออกมา ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องมาเล่นทรายลุก อ้าวอ้าว ออกมาเลย <laughs> ออกมา เขาไปได้มัดนะมึงนี่เนาะ ออกมาออกมามามา สระน้ำพ่อแบงค์นะลูก สระน้ำเน่าๆไม่มีน้ำเลย ออกมาเร็ว <laughs> ออกมาออกมา มา มา <coughs> เสียงไก่ เสียงไก่มันกระตาก เสียงไก่กระตากกระตาก เสียงไก่กระตากกระตาก ไก่อยู่ไหนลูก ข้าวเหนียวสงสัย ได้ยินเสียงไก่ อยู่ไหนลูกอยู่ไหนหืนั่น นั่น มามามา น่ะ ข้าวสากมันไม่เล่นด้วยละ มันรำคาญ สวัสดีครับข้าวเหนียวขี้กระโปกครับ วันๆก็ เอาแต่สกปรกครับดูที่น่ะ ไป ไปวิ่งเร็วๆไปวิ่ง ข้าวสากข้าวสวย สวยอย่าสวย อืม เบิ่งรถพี่น้อง มันบ่ให้พ่อมันเล่นนำแต่ว่าพ่อมันย่างไปไสมันก็นำก้นทุกบาทย่าง ตามเขาตลอด เจ้าไม่ขุดลูกเจ้าไม่ขุด นั่น มึงขุดกูขุด <coughs> ไปเข้าบ้านไป ไปเร็วเข้าบ้านสกปรกแล้ว